สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวอีสาน ชาวอุดรที่รักทุกท่านครับ เมื่อคืน ใครฟังผมปราศัยอยู่บ้างครับพี่น้องครับ และ เมื่อคืนโฆษก มายืนใกล้ๆแล้วก็อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยก็คือหมดเวลาครับพี่น้อง ผมก็เลยบอกว่าผมปราศัยค้างไว้เมื่อคืนวันนี้จะพูดต่อจากเมื่อคืนครับพี่น้อง เอาละ วันนี้สถานการณ์ ที่กำลังร้อนแรงขึ้นทุกวัน เอาละ การชุมนุม ของพรรคประชาธิปัตย์ ที่มีอำนาจนอกระบบอยู่ข้างหลัง เอาละ พี่น้องที่รักประชาธิปไตย หัวใจ ที่ต่อสู้กันมาชุมนุมกัน6 รอบในวันนี้6 ครั้งทั่วประเทศตั้งแต่เมืองทองถึงอุดร ผมยืนยันครับไม่ต่ำกว่า 500,000 คนอย่างแน่นอนพี่น้อง วันนี้คนอุดรร่วมแสนคนครับเต็มหมดอยู่หลังเต็นท์ก็มีครับพี่น้องครับ เข้ามาไม่ได้ นี่เป็นการส่งสัญญาณ ของเจ้าของประเทศ เจ้าของอำนาจอธิปไตย ยืนยันชัดเจนว่าใครล้มรัฐบาลของประชาชนประชาชนจะออกมาต่อต้านไม่มีวันยอมอย่างแน่นอนใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องครับ เมื่อคืน ผมพูดถึงการระดมคนของพรรคประชาธิปัตย์ และมีการประชุมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แบ่งกลุ่ม3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่เตรียมใส่เสื้อแดง กลุ่มที่มาชุมนุม ที่ถนนราชดำเนิน และกลุ่มฮาร์ดคอร์ ใช้ เด็กวัยรุ่น พวกอันธพาลทั้งหลาย เพื่อเตรียมสร้างสถานการณ์ในการล้มรัฐบาล ผมยืนยันครับว่า วิธีที่ล้มรัฐบาลที่เขาทำกันมา ในประเทศไทย 1. รัฐประหาร 2. กระบวนการประชาชนนักศึกษา 14 ตุลา ออกมาขับไล่ทรราชที่ครอบงำประเทศไทยมายาวนานพี่น้องคงจำได้รุ่นเราจำได้เกือบทั้งหมดใช่ไหมพี่น้อง นั่นคือพลังของมวลมหาประชาชนออกมาขับไล่เผด็จการ เป็นล้านคนครับพี่น้อง แต่วันนี้ รัฐบาลท่านสมชายรัฐบาลท่านสมัคร มีอำนาจพิเศษ ก็คือศาลรัฐธรรมนูญ ที่มาคอยทำลาย ล้ม การปกครองในระบบประชาธิปไตยที่อำนาจพี่น้องประชาชนเป็นผู้เลือกเข้าไปเป็นผู้มอบอำนาจให้บริหารประเทศ พี่น้องครับวันนี้ เราเห็นชัดครับว่า ในกองทัพออกมาประกาศเจตนารมณ์ชัดเจน ว่าจะไม่เข้ายุ่งเกี่ยวกับการเมืองและเข้ากายอย่างเด็ดขาดพี่น้องครับนี่คือกองทัพ ได้ยืนยันชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นเหลืออีกสองทาง ที่จะล้มรัฐบาลของพวกเรา ล้มการปกครองในระบบประชาธิปไตย คือใช้มวลมหาประชาชนของพวกมันกับใช้องค์กรอิสระคือศาลรัฐธรรมนูญสองอย่างแค่นั้นครับพี่น้องที่เหลืออยู่ แต่ว่าการล้มรัฐบาลวิธีแรก ที่จะใช้มวลมหาประชาชนเป็นเรือนล้าน ไม่มีทางทำได้อย่างแน่นอนพี่น้องครับเพราะขาดเงื่อนไขในการระดมพี่น้องประชาชนออกมาขับไล่รัฐบาล เพราะเงื่อนไขหมดไปแล้ว ท่านนายกรัฐมนตรีรวมทั้งสภาทั้งสองสภา ได้ถอดฟืนออกจากไฟแล้ว ไฟก็เริ่มดับ เงื่อนไข มันหมดที่จะไล่รัฐบาลครับพี่น้องเพราะฉะนั้นมีเงื่อนไขเดียวคือกูจะไล่รัฐบาลกูต้องการไล่รัฐบาลพี่น้องมีเงื่อนไขเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีทางสำเร็จ ที่จะรวมจุดเอามวลมหาประชาชนมาขับไล่รัฐบาลเป็นเรือนล้านเรือนหลายแสนทำไม่ได้ วันนี้เขาระดมเต็มที่ครับพี่น้อง ระดมจากปากใต้ ทั้งจัดตั้งมา ทั้งมาเอง ไม่เกิน 45,000 คนนี่คือการระดมเต็มที่ของพรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้ เพราะฉะนั้นจะไล่รัฐบาลด้วยมวลมหาประชาชนไม่มีทางสำเร็จอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ เหลือทางเดียวคือศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นพ่อแม่ต้นกำเนิดของพรรคประชาธิปัตย์อย่างเดียวพี่น้องครับที่จะล้มรัฐบาลได้ พี่น้องครับ ผมสังเกต วันนี้ เรามีรัฐบาลในระบบรัฐสภา ในระบบประชาธิปไตยรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งครับพี่น้อง แต่วันนี้ พรรคประชาธิปัตย์ เลือกตั้งกี่ครั้ง ร้อยครั้งร้อยชาติก็ไม่มีวันชนะประชาชนเลือกตั้งทุกครั้ง แพ้ประชาชนในนามพรรคเพื่อไทยไม่เคยชนะเลยใช่ไหมพี่น้องครับ เพราะพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้น ต้องหาวิธีอื่น ที่ให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐ มีอย่างไรบ้างครับวันนี้ ที่เขาพยายามที่จะสร้างอำนาจรัฐใหม่ ให้ได้มาซึ่งอำนาจใหม่อำนาจรัฐใหม่ เราจะเห็นครับว่า วันนี้ มีการคิด ตั้งสภาประชาชนโดยมาจากพวกเครือข่ายผู้กุมอำนาจของประเทศไทยอยู่ในวันนี้ อำนาจนอกระบบ พยายามที่จะจัดตั้งสภาประชาชนพี่น้องเพื่อที่จะบริหารประเทศ การตั้งอำนาจ ของอธิปไตยของประชาชนนั้นโดยสภาประชาชน พี่น้องครับคนแค่ไม่กี่พันคนบอกว่าตั้งสภาประชาชนและให้หน่วยงานราชการมาเพื่อที่จะรายงานตัวพี่น้องครับนี่คือกบฏแล้วใช่ไหมพี่น้อง นี่คือการทำกบฏต่อแผ่นดินแล้วใช่ไหมพี่น้องครับ ตั้งสภาประชาชนเสร็จ ให้หน่วยงานของรัฐ เข้ามารายงานตัว ตั้งศาลประชาชน โดยนายสุเทพเทือกสุบรรณ พิจารณาคดีความต่างๆที่เขาบอกว่าอำนาจนี้เป็นอำนาจ ที่มาจากอำนาจของสภาประชาชนซึ่งไม่มีในรัฐธรรมนูญแสดงว่าพรรคประชาธิปัตย์ต้องการฉีกรัฐธรรมนูญใช่หรือไม่ครับพี่น้องครับ วันนี้ได้จัด กองกำลังหลายส่วน โดยเฉพาะพรุ่งนี้ จะมีการระดม วงโยธวาทิต ทั่วกรุงเทพ50 จุด เดินเป่าแกเดินพาเหรดกัน ไปปิดถนน62 ที่ของในกรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่า วันนี้เรายึดประเทศไทยได้แล้วพี่น้องยอมไหมครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำในวันพรุ่งนี้ นี่คือสิ่งที่เขาจะสร้างความวุ่นวายก่อเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาในกรุงเทพด้วยคนไม่กี่หมื่นคนในวันพรุ่งนี้ แล้วส่วนหนึ่ง จะส่ง คนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เคลื่อนพลเข้าไปที่สภา เข้าไปที่ทำเนียบ ส่วนหนึ่ง ได้ข่าวครับพี่น้อง มีรถตู้ออกจากสุราษฎร์ธานี กรมทหารพรานที่ 42 หาดใหญ่ ได้รายงานมา บอกว่ารถตู้ 20 คัน ขนอาวุธไม่ว่าจะเป็นสไนเปอร์ไม่ว่าจะเป็น M79 และระเบิดขึ้นมากรุงเทพมาที่ม็อบครับพี่น้อง เพื่อเอามาสร้างสถานการณ์ในไม่กี่วันข้างหน้าพี่น้องนี่เป็นข่าวจริงครับเจ้าหน้าที่ของทหารพรานกรมร้อยที่ 42 หาดใหญ่ ได้บอกมาพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นไม่กี่วัน หลังจากใช้อาวุธเหล่านี้ เข้ามา เพื่อทำร้ายเจ้าหน้าที่ ทำร้ายพวกเดียวกันเอง แล้วอ้างว่าเจ้าหน้าที่เป็นผู้กระทำม็อบก็จะฮือเข้าไปที่ทำเนียบ ส่วนหนึ่งคนเสื้อแดงที่เตรียมไว้พี่น้องครับผมได้พูดเมื่อคืนแล้ว เตรียมมาปะทะ กับพวกที่เคลื่อนพลไปในทำเนียบ สร้างสถานการณ์วุ่นวายส่วนหนึ่งยึดถนนส่วนหนึ่งเข้าไปยึดทำเนียบ นั่นคือ สิ่งที่เขาจะลองดู จะลองทำแล้วประกาศว่าขณะนี้ประชาชนปฏิวัติประเทศไทยสำเร็จยึดอำนาจรัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้สำเร็จแล้วครับพี่น้องที่เขาจะทำภายในไม่กี่วันนี้พี่น้องยอมไหม ยอมไหม ยอมไหมพวกกบฏไม่กี่คนมายึดประเทศไทยได้ไหมพี่น้องยอมไหมครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยไม่กี่วันข้างหน้า พี่น้องครับนอกจากนั้นแล้ว เขาจะระดมผลมาถ้าแผนปฏิบัติการขั้นแรกไม่สำเร็จ แผนที่สอง คือการระดมพล หัวละ800ครับ ที่ เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ส่วนหนึ่งที่ความคิดต่างกับพวกเราก็มีส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ไปจ้างมา อีกส่วนหนึ่งครับพี่น้อง เอาแกนนำทั่วประเทศ มาบังคับว่าต้องไป ต้องทำต้องเคลื่อนไหวอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทย เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ คนไทยทั้งประเทศ ที่เลือกตั้งรัฐบาลมา เตรียมตัวครับ การเกิดสงคราม เกิดจากความคิดเห็นทางการเมืองถ้าจะบอกให้หยุดก็บอกเลยนะครับ ความคิดเห็นทางการเมืองที่ไม่ตรงกัน นำไปสู่สงครามกลางเมืองเพราะฉะนั้นวันนี้พรรคประชาธิปัตย์จะก่อสงครามประชาชนก่อสงครามกลางเมืองพรรคประชาธิปัตย์ต้องรับผิดชอบพี่น้อง แล้วพี่น้องครับ จากการชุมนุมมา6 ครั้ง พวกเราทั้ง6 ครั้งทุกเวทีจะไปรวมสู้กับพวกมันที่จะก่อกบฏล้มรัฐบาลไปไหมพี่น้อง ไปไหมพี่น้อง ไปไหมครับ เจอกันกรุงเทพวันที่18ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือส่งเสียงให้กำลังใจดังๆครับสสเจ้าของร่างพรบนิรโทษกรรมวรชัยเหมะครับ